ในอีก 7 วันข้างหน้า ในไพ่ทาโร่ดวงจากหน้าไพ่ทาโร่ที่คุณไม่ควรพลาดเรื่องราวชีวิตของท่านในไพ่ทาโร่สื่อความหมายได้ชัดเจนในอีก 7 วันข้างหน้า วันต่อไปคือวันพุธค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธดวงชะตาในอีก 7 วันข้างหน้า นั่นก็คือระหว่างวันที่ 5 มิถุนาถึง 11 มิถุนายน 2565 ค่ะ หมอยิปซีวาวีหยิบได้ไพ่ 5 เหรียญค่ะ ไพ่ 5 เหรียญเรื่องของการงานการเงินก็คือคุณต้องวางแผนนะคะ และขอแนะนำเพิ่มเติมคือเติมความมั่นใจค่ะ ความรอบคอบให้มากขึ้น และมิตรสหายจะเป็นตัวเสริมดวงในการช่วยการงานการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะ และที่พลาดไม่ได้คือดวงด้านความรักค่ะ คนโสดระวังโดนเทนะคะทำใจให้เข้มแข็งนิด ถ้าเกิดโดนเทขึ้นมา คุณต้องพร้อมที่จะก้าวต่อไปได้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ สร้างความหวานต่อเนื่อง เปิดใจพูดคุยกันให้มากขึ้น บางครั้งการสื่อสารอาจเกิดปัญหาได้ เลยต้องเพิ่มทั้งรสชาติและความเข้าใจให้กันและกันค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธค่ะ
ช่วงของ StarBEATs Tarot Reading เป็นช่วงที่เราจะเจอกันเป็นประจำนะคะ ในช่วงครึ่งท้ายหรือว่าในช่วงท้ายของ Beats ว้าวเสียงสูงนะคะ เพราะฉะนั้นปักหมุดไว้สำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องของดวงชะตา เพื่อนๆใครที่อยากจะรู้ว่าดวงของตัวเองในอีก 7 วันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวดิฉันมีแอดครบทั้ง 7 วันนะคะ คุณแค่คอมเมนต์มาเดี๋ยวดิฉันส่งกลับไปให้เป็นไฟล์ภาพนะคะ เอาไว้โหลดเก็บ และแน่นอนค่ะ เราก็จะเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่ม ไม่ว่าจะเป็น Beats ว้าว Variety Talk Podcast อารมณ์ดี หรือจะเป็น Beats M and M Music and Movie ทาง Beats FM นี่แหละ ก็ฝากติดตามกันด้วย ดูแลตัวเอง ดูแลคนรอบข้าง ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนเท่าเทียมในเดือนนี้นะคะ ภายมันที่มิถุนายนนี้นะคะ วันนี้นำลาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ อย่าลืมคอมเมนต์มา เดี๋ยวส่งไปให้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม